นี่ครับ นี่นะครับ ลูกสุกนะครับผม
สุกแล้วเหรอ เป็นไง
อร่อยมาก
นี้สาวกะเหรี่ยงนะคะ เนี่ยสาวกะเหรี่ยงของแท้เนี่ยแหละค่ะงานของสาวกะเหรี่ยงค่ะ
นี่นะคะ น้องพกาเราไปปลูกข้าวโพดขุดหลุมแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกับวาหวานพาเพลินนะคะ วันนี้วาหวานพาเพลินก็มากับพี่เบียร์พาตลอนนะคะ แล้วก็มากับน้องพกานะคะ
สวัสดีครับผม ผมปากกานะครับผม
หลังจากที่หายไปนานเลยนะคะ พอดีว่าน้องโทรศัพท์หายเนาะก็เลยไม่ได้ถ่าย YouTube นะคะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาทำอะไรกันทุกคนก็ รอรับชมได้เลยนะคะแล้วติดมากเลยล่ะค่ะ แล้วก็ ทางนี่เละมากเลย เพราะเมื่อคืนนะฝนตกหนักมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปข้างบนนะคะ ดูว่าเราจะไปทำอะไรกันนะคะ ไปเจอกันข้างบนเลยค่ะ
ไปกันเลยครับผม เสื้อไปนะ
ถือเสื้อไป
ของครบแล้วใช่ป่ะพี่
ของครบแล้ว
ครบแล
โอเคโอเค้
ว
ของครบแล้วไม่ได้มีอะไรเยอะเพราะเราเอาไปแล้วหน่อย
ทางแช่มากเลยนะพี่นะ
<laughs> มีแต่ดิน
<laughs> ดูดิรถขึ้นมาไม่ถึงที่นี่เลยนะเพราะว่าดินมันแฉะ
ทางเละ
ดินมันแช่มัน
ใช่
มาก
ไปไม่ได้มันเดินทางลำบากนะ เหนื่อยเหมือนกันนะเวลาขึ้นเขาเนี่ย <laughs> ไม่ถึงสักที
นี่นะคะ เรากำลังเดินขึ้นไปนะคะ ทุกคน นี่อยู่บนยอดเขานู่น พกากับพี่เบียร์ก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะ อยู่ไหนไม่รู้มองไม่เห็น แสงมันจ้า นี่เห็นวิวบรรยากาศข้างหลังด้วยนะคะ มีหมอกด้วย สวยมาก
นี่ครับเราก็จะมาดูนะครับผมระหว่างขึ้นมาถึงนะครับผมว่าเหนื่อยกันแค่ไหนนะครับตัว
เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยครับผม นี่นะครับดูบรรยากาศนะครับผมนะครับโอ้โหบรรยากาศดีมากนะครับผม แบบว่ามากางเต็นท์มาชม วิวโอ้โหพอได้อยู่ครับผม โอ้นู่นนะครับ ส่วนนู่นนะครับหมอกยังมีเยอะเลยนะครับผม นู่นนะครับเห็นไหมครับสีขาวบนยอดเขานู่นนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาปลูกข้าวโพดตรงนี้นะครับทุกคนนะเนี่ย นู่นนะครับผม ใช่ครับ หายเหนื่อยกันยังพี่
หายเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปลูกข้าวโพดกันต่อนะคะ
ครับผม เราไปกันเลยนะครับผม
นี่นะคะ น้องพกาเราไปปลูกข้าวโพดขุดหลุมแล้วนะคะ ไปกับคุณป้าคุณแม่นะคะ วิธีการปลูกข้าวโพดของบ้านเรานะคะ
มันจะมีหลายวิธีนะครับ หลายเทคนิคนะครับผม
นี่นะคะ ได้เห็นบรรยากาศข้างหลังด้วย ยังมีหมอกเลยค่ะ
น้ำแม่ย่าเนี่ย น้ำแม่ย่าเนี่ยหมอ นี่เหรอหมอ นี่นะคะ
นี่ได้เห็นบรรยากาศข้างบน
การปลูกข้าวโพด บนท้องไร่ท้องนา
ไม่ต้องลึกมากนะครับทุกคน
ยังไม่แก่เลยนะคะ ยังหนุ่มยังแน่นอยู่เลย เห็นไหมคะ เขาสูงแค่ไหนคุณลุงก็ขึ้นมาถึงนะคะ สองคนนี้ก็คือฝรั่งขี้นกนะคะทุกคน
บาลีแล้วนะบาลี
นี่นะคะ พี่เบียร์เราก็ไปขุดหลุมแล้วนะคะ
อันนี้สาวกะเหรี่ยงนะคะ เนี่ยสาวกะเหรี่ยงของแท้ เนี่ยแหละค่ะ งานของสาวกะเหรี่ยงค่ะ
<laughs>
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 นี่นะคะ เป็นการปลูกข้าวโพดของเรา
เมื่อไรก็อุ้ยมาตอนนั้น
ร้อนนิดหน่อยค่ะ วันนี้อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่
โอเคครับพี่ๆครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็ได้มาเจอผลไม้ชนิดหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในไร่ที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็อยากกินเหมือนกันนะครับ ทุกคน เดี๋ยวผมก็จะไปเด็ดกินนะครับ ดูแล้วลูกสุกออกแดงๆนะทุกคน นี่นะครับ เจอไหมครับผม นี่แล้วนะครับ นี่นะครับพี่ๆครับ นี่ครับแดงแจ๋วเลยนะครับผม นี่นะครับ มันคือมะม่วง อะไรก็ไม่รู้ผมเรียกไม่ถูกนะครับ แต่มันกินได้นะครับทุกคน นี่นะครับ ก็นี่ครับจะเป็นเม็ดมันนะครับผม ส่วนมากมันจะหวานนะครับ เนี่ย อร่อยอร่อยหวานมากทุกคน เราก็ได้มาเจอพี่สาวอีกท่านหนึ่งนะครับผมที่ได้ตามมาที่หลังนะครับผม
แสงเดือนตะลุยป่าค่ะ
อ๋อนี่นะครับผม <laughs> คิดว่าไม่ตามมาละ
มาสิ
เออ
มดกัด
มดการเลย
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาปลูกข้าวโพดครับผม
โอเค <laughs> แล้ว ได้กี่หลุมแล้วคะ
โอ้โหนับไม่ถูกเลย
นับไม่ถูกแล้ว
ลูกคิดสั้นเนี่ยนะก็ปุ๊บอะไรแม่อีตาตาวี
นี่เรามากับน้องนะ รู้สึกว่าเราก็ไม่ค่อยได้เจอกันเนาะ
นี่นะคะทีมงานเรา เยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
เหนื่อยไหมคะพี่เบียร์
ไม่ค่ะ
เหนื่อยไหมคะคุณแม่
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย
เชียวเชียว
ชิวๆ <laughs> นี่คุณป้านี่เหงื่อออกเต็มเลยนะคะ
เนี่ยก็กูดีล่ะ
นี่
คุณป้าผู้สู้ชีวิต
นี่แสงเดือน
เป็นยังคู่แบบว่า ใช่ละ
นี่น้องพกานะคะฟรี
ใจละคู่บละ
เหนื่อยไหม
เดย์
ฟรี
เย่
เป็น
เดย์
ทอดดีไว้
ช่างภาพ
เดี๋ยวน้องมี
คุณเนี่ยคิดแต่ดี
ไม่
โทรศัพท์
มาเลย
เหนื่อยครับ
เมื่อไหร่
ก็เทชุดพักกูได้
ไม่เหนื่อยครับ
อ๋อไม่
ทอดกัน
เดี๋ยวเราคู่บ่ะ
เหนื่อย <laughs>
อากาหาปูเปรยว่าอยู่ยังละมึง
เดี๋ยวน้องมีโทรศัพท์เมื่อไหร่เดี๋ยวน้องจะมาถ่ายคลิปนะคะทุกคน
ใช่ครับ
แล้วตาทุบกันตาโบ
เดี๋ยวจะพาเดินข่าวแบบว่า
ตาผู้ฝ่ายกูเนี่ยมึงหันเลยแล้วนี่เนี่ยว่าแต่มึงใส่ว่าเชนะเชนะที่ดักเลย
FC แบบว่าไม่เคยเจอครับผมน้ำตกบรรยากาศสวยมากที่โน่นนะครับผม
แต่นะ
สุดยอด
อ๋อ โอเคสุดยอดค่ะ
เอ้ยเดี๋ยวที่ว่าจากนะ
ลูกบอลของน้องผักกานะคะนี่ค่ะ
ปากกามะ
ลูกบอลน้องผักกา
เดี๋ยวปวดกบใหญ่เลยอยู่คนคนเลยลูกบอ
ลูกบอลอ๋อ
ลูกบอ
โนโอก็แล้วว่าเต้
มันยังมีแบบเปลือกกับ
เชียร์คุณเนี่ย
แก่ยากเหมือนกัน
อันเดียวชี้ให้โต๊ะเชื่อเว้ยก็
เป็นไง
น้ำดาวปลาปูแล้ว
เจ้าอีหมอปลาผู้เชื่อผู้ดำปลา
มาชัดๆแต้ม
เรียกไม่ถูก
มาสัมพันธ์น่ะก็มีเดนอ
เรียกไม่ถูก
สับปะก็ด้วย
เออ
แต่ปลาเกี่ยวกิโล
อะไรได้บ้าง
นี่นะคะทุกคนเราจะมาให้ดูรอบๆไร่ของเรานะคะ ที่เรามาปลูกข้าวโพดเมื่อกี้ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้เราก็จะมาสร้างกระต๊อบนะคะเดี๋ยวเรามาอาศัยทำกระต๊อบตรงนี้นะคะ อนาคตข้างหน้าอาจจะเป็นจุดกางเต็นท์นะคะ พื้นที่กว้างมากเลยค่ะ ฝั่งนู้นนะคะ นู่นนะคะ เราจะปลูกพวกข้าวโพดแล้วก็ฟักทองนะคะ นี่ บรรยากาศข้างบนของเรานะคะ เดี๋ยวจะพาดูรอบๆนะคะ มีต้นไม้ มีต้นขนุน ต้นมะม่วงนะคะ ทุกคน แล้วก็ต้นยูคาที่เราปลูกไว้นะคะ แล้วก็มีต้นมะม่วงหิมพานต์ด้วยนะคะ เราจะมองเห็นวิวข้าง ตรงนู้นนะคะ ภูเขาสวยมาก บรรยากาศร่มรื่นมาก ช่วงเช้ากับช่วงเย็นบรรยากาศจะสวยมาก จะมองเห็นหมอกตามภูเขานะคะ จะสวยมากค่ะทุกคน นู่น น้องพกาของเรา เดินไปไหนคะ
มากินผลไม้ป่าครับ
อ๋อ หาผลไม้ป่ากิน
นี่นะครับเราก็ได้มาเจอแล้วครับ นี่เลย
น้องพกาเราหาลูก มะม่วงหิมพานต์นะคะ ผลไม้ เอา ขึ้นดีๆครับ
นี่ครับ นี่นะครับลูกสุกนะครับผม
สุกแล้วเหรอ เป็นไง
อร่อยมาก
อร่อยมากแต่ทำหน้าตา
ลูกสุกไม่มีนะ หาลูกสุกไม่เจอ อ๋อเจอแล้ว มีมั้ย เดี๋ยวไปเก็บให้
มันมีหลายลูกเลยนะ อ๋อ ฝั่งนู้นก็มีนะข้างหลังอะ
มดเยอะ มดแดง ไข่มดแดง โดนมดกัด กินไหม
รสชาติมันเป็นไงเนาะ
หวาน
อ๋อ มันมีหลายลูกนะ
กินป่ะ
นี่ คน เม็ดมันนี่เราสามารถเอาไปขายได้เนาะใช่ไหม นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปกินข้าวอยู่ที่ร่มๆ นะคะ ได้บรรยากาศด้วย น้องพกาหิวยังคะ พกาหิวยัง หิว หานู่นหานี่กินอิ่มแล้วมั้ง
อยู่ประทังชีวิตไปแล้ว
ต้องเอาชีวิตรอด เอาชีวิตรอดไม่ได้นี่ ท้องไม่เต็มครับ ตะคอมมันนึกได้นะ เอาตะคอเต้นนี่อ่ะ
มะม่วงตกมาจากไหนอะ
ไม่รู้เหมือน
ต้นมันอยู่ไหนวะ ต้นอยู่นู่น แต่ว่าลูกอยู่นี่
มะม่วง มะม่วง
มะม่วง มะม่วงสามฤดู
ทำไมไม่ชื่อมะเขียว
<laughs> เนอะ ลูกมันก็ไม่ได้ม่วงนะ แต่ทำไมเขาเรียกมะม่วง เนี่ย ขนุนยังไม่ขึ้นนะ เอาขนุน ตะมาตะอุดาสะพึ นี่เราได้พื้นที่กินข้าวตรงนี้นะคะทุกคน ได้บรรยากาศมาก มีมะม่วงด้วยนะคะ มะม่วงร่วงเต็มเลยค่ะทุกคน แสงเดือนตามเก็บมะม่วงแล้วนะคะ โอ้ มะม่วงร่วงเต็มเลยค่ะ
ตาเพลิงยันบ้าจองกับบ้านนั่นแหละกว่าเราเตะบ้าเฮ้ย เลี้ยงลูกนี่ นี่มาพลาดกับบ้าเฮ้ยเนี่ย
มันสุกแล้วนะ มีต้นนู้นด้วยนะคะทุกคน ธรรมชาติ ตามแสงเดือนไปเก็บมะม่วงนะคะทุกคน ฮะ ว้าว มะม่วงหล่นมาเสียเยอะเลย
ว่ามันมีลูกเสียอยู่
โอ้โห
เก็บไม่ดีโอ้โห นู่น
Oh my god
แล้วสูตรคนนี้
Oh my god ทุกคน
กินมะม่วง
ร่วงเต็มเลยค่ะ
อร่อยไหมคะน้องพกา
ว้าว
อร่อยครับ
อร่อยมากใช่ไหม
หวานเลยครับ
โอ้เดินไปกินไปสงสัยจะอร่อยน่าดู
โอ้ปีนี้มะม่วงเยอะนะเนี่ยต้นมันมีนิดเดียวนะคะทุกคน
นี่เหลืองๆทั้งนั้นเลยตะหวาน
โอ้
นี่ต้นมะม่วงนี่ธรรมชาตินะครับแต่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะทุกคน
นี่ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยขึ้นมาตามธรรมชาตินะคะ
เก็บแป๊บเดียวได้เยอะแยะเลยนะพี่ โอ้กูบอกปีนต้นมะม่วงแล้วล่าสุด
มะม่วงสามฤดูเนี่ยมันหอมนะ
ฮ่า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 
เด็ดบนต้นเลยเหรอข้างล่างก็เต็มเลย
เขาถือถุงไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่บนต้นนี่สะอาดสดใส
มันต้นสะอาดใจ
ใช่เปล่า
โอ้มะม่วงเยอะมาก
ข้างล่างก็ไปล้างก็กินได้เหมือนกัน
เดี๋ยวหล่นใส่หัวนะ
เอ้ยหล่นละ
ต้นใหญ่มาก
เกือบเลย
เอือบ โอ้
ช่วงนี้มะม่วงดกมาก
อันนี้โยนลงมาหรือว่ายังไง
ลงไม่ได้
มันหล่นลงมาเองใช่ไหม
มันร่วงลงมาเองครับ
นี่ทุกคน มะม่วง
มันร่วงลงมา
เยี่ย
ไม่ได้เกี่ยวกับผม
มะม่วงสามฤดูอร่อย
ไม่ได้เกี่ยวกับผม
หอม เดินเก็บเลย เก็บไปกินให้เต็มที่
รับประทานอาหาร
นี่ ลิงขึ้นต้นไม้นะคะทุกคน ลิงขึ้นต้นไม้ไปเด็ดมะม่วง เดี๋ยวไปเกไทยอังมิง เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะคะ
ใช่
ไปเลยเก็บมะม่วงเสร็จแล้วไปกินข้าวกันเลย
เป็นถุงครับตัว
ล้นเลยค่ะ
การที่คนเนี่ยนะเคยให้ตักคือกับคุณจ้า
ไม่เคยมาเลย
บนยอดเขาน่าจะมีเห็ดนะ
กาคือพ่อแต่กาคือคือหมอกามา
อืมอืม นั่นแน่นดูหรอวะ มันเข้าดิ กดเลยเนี่ย
อืมกูว่าบ่
หอบอปะเดี๋ยวหอบะ
กู
มันดำเอ้ยมันดำฮะ
ไม่อันเริ่มเดี๋ยวน้ำไม่มีกินนะ
มันดำฮะจิตเราเจอแต่ที่จ้าแล้วก็ถึงนอกเอออีตาคารี เนื้อคาราเปลเนี่ย ไอ้คิดตัว
อันนี้ผักบุ้งไฟแดงอ่ะ
แต่มันก็ทำไปเนี่ย เดี๋ยวบ้านไม้ เดี๋ยวได้สร้างใหม่ทั้งหลัง
เอาไว้ธรรมดาพอ
นี่หมูกระตุ้ง
อืม ไม่สูง
ไม่สูงนะ
ไม่สูงก็ต้องกินอะไรสักอย่างหนึ่ง
อายุเท่าไหร่แล้ว
กินข้าวหมดแล้วนะคะ
บอกไม่ได้
เริ่มอิ่มกันแล้วนะคะนี่
ยังเหลือเยอะแยะเลยนะ กินไม่หมด
ข้าวจะหมดแล้วนะ แต่กับข้าวเหลือเต็มเลย
ไม่เป็นไร เรายังเหลือน้องพกา
เดี๋ยวผมรับจบเอง
เดี๋ยว
โอเค พกาจะรับจบเองนะคะ แซ่บไม่แซ่บนะคะ กินข้าวหมดจานที่สอง จะหมดจานที่สองแล้วนะคะ หรือว่าจานที่สาม
นานๆทีจะมาด้วยกันเนาะ กินเต็มที่เลย
เต็มที่เลยค่ะ กับข้าวเรามีเยอะ แสงเดือนอิ่มแล้วเหรอคะ
อิ่มแล้วค่ะ อร่อยมาก
น้องเลิฟกินข้าวอร่อยไหม อร่อยครับ แต่ทำท่าเหมือนไม่อร่อยเลย <laughs> พี่เบียร์อร่อยไหมคะ
อร่อยไม่หยุดเนี่ย
อร่อยไม่หยุด
ได้
นี่ น้องพกาเราจะมาปลูกต้นฟักทองนะคะ
ปลูกเนี่ยนะ บาลีหยดลือ เอาหน้าตั้มใจใต้พูดไว้ละ
ของเราก็กำลังจะปลูกฟักทอง ไม่รู้ว่า
จะรอดหรือจะร่วง
หรือว่าจะไม่มีผลนะ
โจยาคลิแจยา
แล้วตาห้าว่าจะให้จูเยอะบ้าเราก็ตีเรียกคลิไว้อีก มียาแล้ว จังตุกละเพลตาคลิปูเนี่ย นี่ละเพลปูชาบาจางเลย
มาดูเย็นๆ ตั้งนี่
บ้าลีแม่เขาอาดลือ
อ๋อ วิธีปลูกของน้องพกา
ช่วยกันขุดอีกคนละหลุมเนาะ ดูสิว่าลูกมันจะดกไหม สุดหล่อของเราก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
<laughs> อันนี้เราทานข้าวเสร็จแล้วก็มาปลูกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ แน่นอน
แน่นอนนะคะ
เรียบร้อย
ลุยต่อ นี่พี่เบียร์เราก็ไปปลูกต่อนะคะ ส่วนหวานเป็นคนที่ปลูกอะไรไม่ค่อยจะขึ้น มือร้อนนะคะ ส่วนมากแค่รดน้ำต้นไม้ยังตายเลย
ต้องไปดับเย็น
สงสัยต้องเอามือมาไว้ เอาน้ำแข็งมาไว้ที่มือแล้วก็ปลูกไปด้วย มือมันจะได้เย็นๆ เนาะ
ยายตอนนี้อุปสิกขัวเขาไทยนี่ต้นหนอใบเยอะ
คลิปนี้นะคะ เราก็ได้มาปลูกข้าวโพดแล้วก็ทานข้าวเสร็จแล้วเราก็มาปลูกฟักทองนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะเตรียมตัวกันกลับบ้านแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด subscribe นะคะ นี่น้องพกา
จ้าครับผมตอนนี้นะครับ เราก็ ปลูกข้าวโพดแล้วก็กินข้าวแล้วก็มาปลูกฟักทองต่อนะครับพี่ๆครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผม เราก็จะออกเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ ถ้า พี่ๆคนไหนที่ชอบสำหรับคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามให้พวกผมด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปใหม่นะครับผม
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับผม